โคคุชิโบ อสูรจันทราข้างขึ้นที่ 1 โคคุชิโบปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะตอนที่ 98 เมื่อคิบุสึจิมุซันได้เรียกพบเหล่าอสูรข้างขึ้นภายในปราสาทไร้ขอบเขต โคคุชิโบคืออสูรจันทราที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดา 12 อสูรจันทรา เขาแข็งแกร่งมากๆแม้แต่เสาหลักของหน่วยพิฆาตอสูรเขาก็สามารถสังหารได้ง่ายๆเลย โคคุชิโบนั้นมีดวงตา 6 ดวงพกดาบเป็นอาวุธ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญวิชาดาบขั้นสูง และยังเป็นผู้ใช้ปราณจันทรา ซึ่งเป็นปราณเฉพาะตัวอีกรูปแบบหนึ่งที่มีกระบวนท่าร้ายกาจและน่ากลัว ในสมัยที่โคคุชิโบเป็นมนุษย์เขาเป็นพี่น้องฝาแฝดกับโยริอิจิผู้ใช้ปราณตะวันและผู้ใช้ปราณคนแรก โคคุชิโบนั้นอิจฉาน้องชายที่เกิดมาพร้อมกับความสามารถที่ยอดเยี่ยมจนเกิดเป็นความชิงชัง เขาอยากแข็งแกร่งกว่าโยริอิจิจนเลือกหนทางที่จะเป็นอสูรตามคำชักชวนของมุซัน ในศึกปราสาทไร้ขอบเขตโคคุชิโบได้ปะทะกับโทคิโทมุอิจิโร่เสาหลักหมอกเกนยะ ชินาซึงาวะเสาหลักวายุ ฮิเมจิมะเกียวเมเสาหลักหินผา ในศึกครั้งนี้เป็นศึกที่ดุเดือดมาก แต่สุดท้ายโคคุชิโบก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปครับ ส่วนปราณจันทราที่โคคุชิโบใช้นั้น เดิมเป็นปราณที่เขาพยายามจะใช้ปราณตะวัน แต่มันกลับเป็นปราณแยกสายออกมาจากปราณตะวัน